สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แบบว่า มียาคูยาคูระ ยาคูยาคู ทอดเกี๊ยวไง ข้างล่าง ถ่ายไว้แต่ไม่อยากลง ไม่อร่อยอ่ะ ไม่กินแล้วอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ มันไม่ใช่กับข้าวอาหารหลักนะเกี๊ยวเนี่ย ใช่ ไม่อร่อยเลยอ่ะต้องรีบพอกินเสร็จอาบน้ำวืบเลย พอกินเสร็จแล้วก็อาบน้ำวืบเลย ไม่อร่อยแล้วธรรมดา ไม่ได้ไม่อร่อยไส้กรอกชีสไม่ได้กินไง กินเกี๊ยวกับข้าวแล้วก็ขึ้น หลายชิ้นอยู่อ่ะเป็น10 กว่าชิ้นอ่ะแต่มันเป็นกุ้งไง ก็อย่างว่านะ อาบน้ำแล้ว ให้ดูกางเกงไหม ให้ดู โอ้ต้องม้วนใหม่เลยนะ ดูได้ดูได้ กางเกง ที่ บอกว่าฝากแม่ได้เลยนะ ก็มีแบบนี้ สีม่วงใช่ปะ ดำ ม่วงดำชมพูอยู่ที่ตัวใส่อยู่ที่ตัว ขา6 ส่วนปะ ถึงข้อนี่กี่ส่วนเกือบข้อ เกือบข้อ แล้วก็มีแบบนี้ แบบนี้นะ แบบนี้ อ่ะใส่ได้แบบนี้ ใส่อยู่บ้านได้อะไรได้อ่ะ แล้วก็ประมาณเนี้ยปลายขาเป็นแบบนี้ แบบนี้ ปลายขาเป็นแบบนี้ น่ารักฟุ้งฟิ้งนะ ฟุ้งฟิ้งเฮียเลยล่ะ ใช่ไหม ห้องน่ารักฟุ้งฟิ้งด้วยนะ ยาอ่อนจะอ่อนแก้ม เดินหน้าโจ โดนนะ เด้อ ก็จะมีแบบนี้ ก็ใกล้เคียงไม่ใกล้เคียงมากหรอก ดอทขาวดอทชมพูดอทอะไรอย่างเงี้ยดอทเอ